นี่กบอยู่จุดหนึ่งตามเพราะว่ามันบ่
โอ้น้องเต้ใส่ตุ่มกบบ่ลูกอู
ตัวนี้เกือบเปิดอ้อก
กินได้ด้วย
ตัวนี้สงสัยถือตัวใหญ่ เปิดออกได้หลังใหญ่ เปิดง่าย
มีอบอบด้วย
มาเราบ่เขาไม่ใช่
เออเออสิใส่อยู่เบิ่งก่อน ติดสองอันนี่บ่บุ้ยอีพ่ออีแม่กบค่ะ
คือ หลายหลังอยู่นะตัวหน่วย
ตัวนี้นะ
อีพ่ออีแม่กบค่ะ เต็มตุ่มเลยค่ะ คนออกบ่ได้
ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่
โอ้ยอีพ่ออีแม่กบโค้งเบิ่งกบโค้ง
เออมาตอบลูกเก้ดีกอบ
อบอบ
โอ้โหตัวนี้
เอาตัวใหญ่ออกให้เบิ่งแหน่ครับเนาะ
จับ
โอ้
ได้จนหมดเปิดออก
ไปใส่ตุ่มกบคร
สิเต้นเลัย
บ
เอาใส่ถุงยามนั่นเท่ากัน
สิออกเลยบ่ปัญหา
เอาออกจากตุ่มให้มันได้ซะก่อนเถอะ
อ่ากันหัวอันออกมาอันก็ออกได้ แต่หัว
หันหัวผิดทาง
ใหญ่ไรออกบ่ได้เนาะ
อีพ่ออีแม่กบค่ะ กบนานะคะ กบนาเป็นติใส่ตุ่มน่าน่ะออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้อง
โอ้โห
ว้ายกบอบอบ
ขามันเด้อมันเต็มเลย
เอาบ่ฮะ
อบอบ
เอาบ่เอาไปปล่อยได้อซั่นบ่ปล่อยได้บ่ปล่อยเนาะปล่อยอยู่บ่
เอาอยู่บ่
เอาบ่
ต้มสมนะบักครับ
บุ้ยกบใหญ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอามาเทเทียบฝ่ามือเบิ่งแหน่ใหญ่ส่ำกันกับฝ่ามือพุ่นเด้ออื้อหือกบ
อ่ะถือเอา
กบเฒ่ากบนา
ถือเอา ซ้ำกันเลยหนาเต้ๆนี่
เอาเอาออกมาเบิ่งอีกเอาใส่แต่นั้นไปซะก่อนมันสิเต้น
ถุงผ้าใหญ่คืออะไรอัน
มามาเข้ามา
มาดูปลา
อืม
ตุ๊กตุ๊กอย่าไป
อ่ะถือไว้พ่อถือไว้
ถือไว้ อุ้ยมาบอกถือคนเถอะเด้
ถือไว้เด้อ โอ้มีน้ำปูใหญ่เตะกินพร้อม
อ่ะเปิดเปิดมีอะไรบ้าง
เต้นบ่ไปดอกมันท้องมันใหญ่
อืม มันกินอิ่มกบตัวนั้นคือสิกินไก่ไป
ออก
มันบ่ออกบ่ลูก อืมใส่ตุ่มกบเนาะจ้ะได้กบ
ออก
โตบักใหญ่
จะว่าออก
มันออกอยู่มันออก
มีเด็กกระปูนำ
กระปูคืองามใหญ่ไปฮะ
เออ มีกระปูด้วย
เก่งตายตายไป
มาถึงมือกับบูเดียว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มีตัวใหญ่
ออกหน้าตาหาไม่เยอะ
อืม
นั่นไหนเป็นโลของตัวนี้
หน้าตา
อืมคุ้มค่าแก่การ
ออก
กบเผาตัวนั้นมันเกือบครึ่งโลของวะ
ลงทุน
เกินนี้ดอกเครื่อง
บุ้ย เปิดขึ้นมาอย่างพุ่ง
หน้าตา
อ่างกบบ่
อืม
ตาออกไม่เยอะบ่
ว้าว ได้กบนะครับ กบกบอบอบ
แง่บ่เข้าครับ
ไปใส่ตุ่มกบ
โอ้ตัวนี้น้อยๆก็มาเข้าหาเว้ย
อืม เอาหน่อยหน่อยก็เอามันมา ไปปล่อย
เตะ
ใช่
โอ้ <laughs> อาได้กบนะคะอายกขึ้นบังดูยกขึ้นบังดูพะลออยู่บ่
ได้แล้วโลนี่
โอ้ได้ประมาณโล
นัก
ประมาณโลครับผม
เบิดเบิดละ
มาโดนขา
บายบาย
มาโดนขา
มึงมึง